สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับน้องมือนี้ก็ เป็นเวลา อ่าหกโมงแรกนะครับเนาะหกโมงที่ทุ่มหนึ่งหิวเขา อันนี้ก็เป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีเนาะครับเนาะนี่ มันก็ผมก็มีกินนี่บักแตงเนาะครับเนาะบักแตงซี่หน่วยเอามากินน้ำเนาะแล้วก็ มีไข่เนาะครับเนาะนี่ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งแล้วก็มีไข่นะครับ มีไข่แล้วก็มีลูกชิ้นเนาะครับมีไข่มีลูกชิ้นแล้วก็มีมาม่าเนาะ อู้ ก็หลายเติบอยู่ดอกครับคุณ ได้ว่าสิเบิดมาม่ากะสองซอง มาม่าสองซองเนาะครับเนาะกะ สงสัยนี่กรอบเบิดแล้วบ่จักสินเดี๋ยวเดี๋ยว เอาพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวผมไปอันนี้ก็นะครับ ผมส่งก็เนาะผมแกะเครื่องปรุงใส่ก่อนบ่ไหวแล้ว มันต้องปรุงเลยครับทุกคนมันต้องปรุงไว้พี่น้อง มันต้องปรุงกันเดี๋ยวผมเอาออกก่อน อุ้ยเบิ่งทีละคุณ สิเบิดบ่เนาะ มันต้องปรุงนะครับมันต้องใส่ ไอ้ผู้ใดว่าเบิดกะคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อคอมเมนต์มาเบิ่งว่าสิเบิดบ่เบิด แต่ผมคิดว่านี่กะ คิดว่าเบิดอยู่ดอกครับเพราะว่า ข้าวเที่ยง เป็นข้าวเที่ยงเนาะ เป็นข้าวเที่ยงเพราะว่าผมก็บ่ได้กินข้าว บางบางเที่ยงนี่เนาะบ่ได้กินข้าว ก็เลยว่าโอ้ยเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน เดี๋ยวกะสิ ว่ากินผู้เดียวบ่ส่วน เดี๋ยวกะสิว่าผมกินผู้เดียวบ่ส่วนเนาะมันจะ บ่ดี โอ้ยกะจังว่าครับมันก็บ่ดีไอ้ก้อนนึงนั่นก็ มีน้ำเนาะครับเนาะมีน้ำเนาะน้ำนี่ก็ ซื้อซื้อเอา บ่มีอะไรฟรีดอกทุกคนโอ้ยแดงจวดๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเผ็ดคักที่แม่ โอ้ยบ่บอก ป่าที่โทรเบิ่งได้พุ่นน่ะโอ้ยแดงคักพี่น้อง เป็นก้อนอยู่พุ่นน่ะ โอ้ยนี่สองห่อเด้นี่มาม่านี่ บ่บอกครับทุกคน แดงจึ้งครึ่งอยู่บานสิเบิดบ่เนาะ ลูกชิ้นอีกไข่อีกโอ้ยแต่ว่าล่ะที่แรกก็ว่าสิ กินแนวง่ายๆนะครับ แต่อันนี้มันก็ง่ายกว่าเนาะภาษาเอาต้มน้ำแม่นบ่ต้มน้ำแล้วมันก็คือเดียวมันก็จบแม่นบ่ <laughs> โอ้ย สองห่อจ้าสิกินเบิดบ่เบิดดอกครับทุกคนมันเผ็ดพุ่นน่ะเอ้ยโอ้ยเบิ่งจ้ะแดงจึ้งครึ่งอยู่ อุ้ย บ่เบาทุกคนเอ้ยเผ็ดกับเผ็ดบาด สิทนได้บ่เนาะ อ่ะพอเช็ดเหงื่อก็เลยครับเด้อเหงื่อแตก โอ้ย พอเช็ดเหงื่อก่อนแล้วก็บ่ไหวครับบ่ไหวบ่ไหว ผมก็ได้ผมรุงรังแห้ง มาอาบน้ำก่อน สิเบิดบ่เนาะ บ่า ตัดซองหัวคนนี้พ่อแม่พี่น้องมันมันเผ็ดมันเผ็ดอยู่เด้อผมว่าเอาเรื่องอยู่เด้อนี่ อุ้ย เอ้ยไม่ตะเกียบแดงจื้อคือตายไปพี่น้องเอ้ย คุณ ไม่รู้ว่าจะหมดไม่หมดต้องดูเอา ครับ กับเพชรเติมพี่ดอกนอนทุกคนเนาะ อืม ครับคำบอกไง อืมคำแรก ผมซื้อก็เลยว่า เผ็ดคักเผ็ดเนี่ย ข้าวอยู่ ข้าวอยู่ดอกมันมีบักแตง อันมันมีบักแตงนี่เผ็ดผลเผ็ดผลทุกคนเลย ดูนะเอ้ย อุ้ยทำมันง่ายหนึ่ง อืม อืม ความเผ็ดดีว่ะ ความเผ็ดนี่ถือว่า สมกับชื่ออยู่ ถือว่า สุดยอดครับแต่ว่า มันก็ อยากสิเผ็ดแน่อยู่เพราะว่า มันเป็นเกาหลี ที่แรกนี่ บางทีแป๊บเดียว น้ำตาแตกแล้วก็เผ็ดแห้ง อื้อหือ เบื้องอรรถความเผ็ด น้ำตาแตก อืม สงสัยนี่ดี มันน้ำเบิด เบิดขวดเนาะ อืม เผ็ดคักเผ็ดแดงทุกคนเออ ว่าแม่นหยังเด้อ พอกินเผ็ดเข้าไปแน่น มันสิมันสิเริ่มแบบออกฮ้อน ออกฮ้อนแล้วเหงื่อแตกครับ บัดเหงื่อแตกยังไงเสร็จ อืม ว้า บ่ไหวบ่ไหว นี่สองห่อยังซ้ำนี่ หลายห่อดีซ้ำไหน อืม เหงื่อแตกไหลยาวๆ ผู้ใดถามว่าเผ็ดบ่ เผ็ดแห้งครับ เบื้องตาของหัว <laughs> อุ้ยเผ็ดแห้งเผ็ดแห้ง มาที่เบิร์ดละดะผมจะกินมันเบิร์ด แต่ว่าความเผ็ดนี่บ่ ให้สิบนี่คือให้ร้อยดีกว่ามันเผ็ดแห้ง มันบ่ได้เผ็ดแบบมันเด้ มันเผ็ดแบบว่าน้ำมูกแบบไหลออกไปมันยาวๆเลย ปลาที่กินให้มันเบิด มันก็เหลือพอประมาณอยู่สองคำคำเนี่ยเนาะ เพราะว่ามันกินบ่เบิดดอก มันออกห่อนแห้ง อุ่น เนื้อเต็มข้อเต็มตัวเบิด โอ้ย เผ็ดแห้งบ่ไหวพี่น้อง เผ็ดอีหลีครับ น้ำเงี้ยตาแตกนี่ผมไม่ตัวได้เบิ่งยี่ล่ะ อู้ตาแดงเนื้อเห็นบ่ โอ้ยบ่ไหวครับ เผ็ดเผ็ดเผ็ดโพด สองห้องซ้ำนี่ หาห้องสิซ้ำไหน โอ้ยบ่ไหว โอ้ยเผ็ดแห้ง กะ แรกลองกินก็ลองไปกินเบิ่งเด้อ มันก็ห่อแพงอยู่ดอก สี่สิบขึ้นอยู่ ซึ่งมันจะห่อหนึงมาต้มกินเบิ่งเดี๋ยวสิได้ฮู้เนาะผมนี่เป็นคนกินเผ็ดบ่ค่อยได้ ก็คือว่าแหละเนาะมันแล้วแต่คนบางคนเขากินได้เขาก็กินบางคนเขากินบ่ได้เขาก็บ่กินเนาะครับเนาะ ก็ เป็นห่วงสุขภาพร่างกายเจ้าของไว้ดีกว่า เพราะว่าคนเฮามันยังอยู่ไปอีกโดนเนาะ มันบ่แม่นกินมื้อนี้ไปมื้ออื่น มันยังอยู่ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะอันใดเฮากินบ่ไหวเฮาก็เซาไป โอ้ยบ่ไหวครับผมอันนี้ผมยอมแพ้อยู่ มันเผ็ดแฮง แต่ว่าให้กินต่อก็กินได้อยู่ แต่ว่ามันฝืนเจ้าของ ผมบ่อยากฝืนดอกถ้าการฝืนเจ้าของมันบ่ดี ครับ คลิปนี้ผมก็มากิน กินเผ็ดโซ่เนาะ อยากอยากทดลองเพราะเห็นเขารีวิวหลายๆหม่องเขาเลยว่าเอ้ยขอลองแหน่ ว่ามันเป็นจั่งใดแต่ว่ามันก็เผ็ดอีหลี ยอมรับครับว่าเผ็ดแฮงอันนี้ โอ้ยบ่ไหวแล้ว กะจั่งใดก็อยากให้ผมอิหยังลองกินอิหยังแนวจั่งใดเผ็ดๆกะ ลองเบิ่งอันใดผมไหวผมก็สิมาเฮ็ดให้กินถ้าอันใดผมบ่ไหวมันก็อาจสิเหลือคือเก่าก็บ่ต้องว่ากันเนาะเพราะว่าคนเรามันกินเผ็ดบ่ได้แล้วก็ มันก็บ่อยากกิน กินไปแล้วมันฝืนเจ้าของครับมันบ่ดีต่อร่างกาย สำหรับคลิปนี้ผมไปเด้อ ขอบคุณครับที่รับชม เอฟ ซี ทุกๆท่าน ฝากกดแชร์กดติดตามผมนำเป็นกำลังใจให้กันและกัน พี่น้องสุขุทุกคนเนาะผู้ใดที่อยู่ทางกงทางไกลเฮ็ดงานก็ขอให้มีลำลำเงิน รวยๆทองๆหลายๆ อาจสิเว้าติดขัดแหน่เพราะมันเผ็ดโพด ที่ซบแดงเบิด ก็สิเหลืออยู่เหลือก็ประมาณ คำสองคำสี่คำก็เบิดแล้วครับประมาณนี้แต่ว่าผมก็บ่กินมันฝืนเจ้าของเนาะ โอเคครับไว้เจอกันเด้อผมไปแล้วครับ